จากนโยบายการยกระดับคุณภาพบริการด้านสาธารณสุข ตลอดจนนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการภาครัฐอย่างทั่วถึง กระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทีมหมอครอบครัว เพื่อเข้าไปบริการดูแลสุขภาพประชาชนทุกครัวเรือน โดยเฉพาะในระดับบริการปฐมภูมิ เป็นการจัดบริการรองรับการเป็นสังคมผู้สูงอายุของประชาชนชาวไทย โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ การส่งเสริมสุขภาพคนในครอบครัวไม่ให้ป่วย และดูแลผู้ป่วยพักฟื้นที่บ้านอย่างมีคุณภาพ ซึ่งมีเป้าหมายระยะแรกในกลุ่มที่สำคัญ 3 กลุ่มได้แก่ 1. กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ หรือผู้สูงอายุติดเตียง 2. กลุ่มผู้พิการ 3. กลุ่มผู้ป่วยระยะสุดท้าย ทีมหมอครอบครัวอำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยได้จัดทีมสหวิชาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีโรงพยาบาลชัยภูมิเป็นแม่ข่าย ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชัยภูมิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และศูนย์สุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองชัยภูมิ ร่วมผนึกกำลังกับเครือข่ายภาคประชาชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชุมชน รวมเป็นทีมหมอครอบครัว เพื่อที่ดูแลประชาชนให้ครอบคลุม 19 ตำบล 224 หมู่บ้าน 25 ชุมชน ประชากร 154,768 คน ในระยะแรกได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่มกราคม 2558 โดยมีการจัดประชุมมอบนโยบาย และเตรียมทีมหมอครอบครัว เพื่อให้สามารถดูแลประชาชนและครอบครัวได้อย่างทั่วถึง มีการจัดบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ มีความต่อเนื่องในลักษณะองค์รวม มีการบูรณาการและสร้างความเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ภายใต้เครือข่ายระบบสุขภาพอำเภอ อันมีเป้าหมายที่สำคัญคือ เกิดระบบบริการปฐมภูมิที่เข้มแข็ง โดยได้แบ่งเป็นทีมหมอครอบครัว3ระดับได้แก่ ทีมหมอครอบครัวระดับอำเภอประกอบด้วยทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลชัยภูมิและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชัยภูมิโดยมีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักสังคมสงเคราะห์นักสุขภาพจิตมีหน้าที่ให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพแก่ทีมระดับตำบลและระดับชุมชน ทีมหมอครอบครัวระดับตำบล ประกอบด้วยบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 21 แห่ง ศูนย์สุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองชัยภูมิ 3 แห่ง และโรงพยาบาลชัยภูมิ 2 จำนวน 1 แห่ง ซึ่งมีพยาบาลวิชาชีพ นักวิชาการสาธารณสุข เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน เจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุข ทันตาภิบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอื่นๆ มีหน้าที่เป็นหมอครอบครัว ดูแลปัญหาสุขภาพรักษาพยาบาลเบื้องต้น ประสานการส่งต่อเมื่อเกินความสามารถ มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ทีมหมอครอบครัวระดับชุมชน ประกอบด้วย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 3,286 คน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 20 แห่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสา นักบริบาลชุมชน แกนนำครอบครัวและประชาชน จำนวนทั้งสิ้น 224 ทีม มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วย และครอบครัวในการดูแลสุขภาพตนเอง ให้การบริบาลเบื้องต้น ทำหน้าที่ประดุจญาติของผู้ป่วย ช่วยเหลือและประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุข ขจัดทุกข์ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในครอบครัวและชุมชน ทีมหมอครอบครัวอำเภอเมืองชัยภูมิ พวกเราพร้อมแล้ว ที่จะประสานพลังการทำงานแบบบูรณาการ เพื่อเป้าหมายสุขภาวะที่ดีของประชาชน เสมือนหนึ่งคนในครอบครัวเดียวกัน ประชาชนอุ่นใจ มีญาติทั่วไทยเป็นหมอครอบครัว